สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำอาหารแบบคลีน นะคะ วันนี้เราจะมีปลา อันนี้ปลากระทงนะคะ ปลากระทง ภาษาอังกฤษเรียกปลาสวอต นะคะ แล้วก็จะมี เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ก็มี asparagus นะคะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ประมาณ100 กรัม แล้วก็มีผัก มี bell pepper ก็คือ พริกหวานนะคะพริกหวานเหลือง อ่ะมาปรุงกันเลย กระทะเราร้อนละ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากพริกไทยค่ะ ใส่ลงไป พริกไทยนะคะ พริกไทยแล้วก็เกลือ คือเนื่องจากว่าปลามันจะมีกลิ่นคาว เพื่อดับคาวแล้วก็ใส่ สมุนไพรแห้งลงไปนิดนึง อันนี้ใช้เป็นแบบ อิตาเลียนนะคะ อิตาเลียน ก็คือพวกสมุนไพรแห้งอะค่ะ มันก็จะดับคาวของปลาได้ เพราะว่าปลาน้ำลึก ปลาน้ำลึกมันก็จะมีกลิ่นคาว เป็น ตัวยืนอยู่แล้ว เราก็จะต้องทำ วิธีที่เราจะทำให้เราทานได้โดยที่ ไม่ได้กระอักกระอ่วนใจนะคะ และก็อร่อยด้วย แล้วทีนี้ที่เป็น หัวใจสำคัญก็คือมะนาว นะฮะ ก็คือปกติเราจะมีพริกมะนาวใช่ไหมพริกน้ำปลาใช่ไหม ทีนี้เราก็จะไม่ใส่พริกน้ำปลา เราก็ใส่มะนาวลงไปหมักแทน ก็คือความเค็มเราก็ได้จากเกลือหน่อยนึงแล้วล่ะ แล้วก็เราก็บีบมะนาวลงไปเลย รสชาติมันจะออกมากลมกล่อม เพราะว่า ถ้าเราควบคุมน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย เราทานรสจัดเนี่ยไม่ค่อยจะ มันก็จะทำให้เรา อยากกินของหวาน แต่ถ้าเราทำแบบนี้ ก็โอเคหายห่วงสบมยหอ โอเค เสร็จแล้วแค่นี้เอง เรามาลงกระทะกันนะคะ เราก็มาดู เห็นไหมคะ เราก็มาลงกระทะย่าง ลงกระทะย่าง ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีก็ได้รับประทาน ทีนี้เราก็จะมาเตรียมจาน ในขณะที่ปลาเราอยู่ในกระทะ เราก็จะมาเตรียมอาหารคลีนจานถัดไปนะคะ มันก็จะเป็นอกไก่ หันหากล้อง โอเค มันก็จะเป็นอกไก่นะฮะ ใช้อกไก่ ซับน้ำออกให้แห้ง เราจะไม่เอามันนะคะ พวกมีมันติดอยู่เนี่ย เอาออกให้หมดเลยนะฮะ เราจะไม่กินมัน เราจะเอาแต่เนื้อ และมันเราก็ลงขยะไปได้เลย แล้วก็มีมันอยู่หน่อยนึง มันอยู่ตรงตูดๆมาหน่อยนึง โอเค คืออกไก่อกปลาอกไก่พวกปลานะคะ ก็คือ ถ้าไก่100 กรัมเนี่ยก็จะให้โปรตีนอยู่ประมาณ 20 กรัม ปลาเหมือนกัน นะคะ ปลาเหมือนกัน วันนี้เราก็จะทานแค่100 กรัม แต่ว่าเราจะมาปรุงก่อน วิธีปรุงไก่ก็ไม่ยากนะคะ นี่ เราใส่ถุง ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย ไม่มีถุงซิปล็อกหาซื้อยากราคาแพง ก็ถุงก๊อบแก๊ปเราก็ได้มีปัญหานะคะ ถุงก๊อบแก๊ปเราก็ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุง โดย อันดับแรกเลยนะฮะ พริกไทย ใส่มันลงไป พริกไทยเสร็จแล้วก็ ผงกระเทียม ผงกระเทียม แค่พอหอมไม่ต้องใส่เยอะ ทีนี้ เนื่องจากว่าเราอยากได้ไก่มีรสชาติ เราก็ใช้น้ำ ไอซอสเนี่ยนะ ซอสหอยเนี่ยไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะนิดหน่อย แล้วก็ ซอส low sodium พอ แค่นี้เอง เราก็ คลุกคลุกคลุก บางคนก็อาจจะใส่ olive oil หรืออะไรนะ olive oil ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ น้ำมันอะไร น้ำมันมะกอก บางคนก็อาจจะใส่น้ำมันมะกอกแต่อุ๋ยไม่ใส่ เพราะในไก่มันก็จะมี น้ำมันของมันอยู่เล็กน้อยอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็จะพลิกปลา ชึบ ว้าว ออซัมมาก ทีนี้ เราก็จะเอาไก่มาชั่ง100 กรัม เราก็จะเอาไก่มาชั่ง100 กรัมนะฮะ เอามือนี่แหละ100 กรัม โอเค นี่ก็เหลือนี่เก็บไว้ได้100 กรัมก็คือขีดหนึ่งนี่แหละค่ะ ขีดหนึ่ง หรือประมาณ1ฝ่ามือเรานี่แหละเป็นฝ่ามือน้อยๆเรานี่แหละ ก็จะได้ โปรตีนอยู่ประมาณ20 กรัม และเรา ก็ จะใช้ อยากจะได้โมเมนต์แบบทอด เราก็จะเอาใส่ หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะฮะ แป๊บเดียวเราก็ได้กิน นะคะ โอเค แล้วเราก็ เอาเข้าเครื่องไปเลย หม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมจาน วันนี้เราจะใช้ข้าวกล้องนะฮะ ข้าวกล้อง เราก็จะชั่งนะคะ ข้าวกล้องเราก็จะชั่งเลย นะฮะ เราก็จะกินแค่100 กรัม ไม่เอา ไม่กิน100 กรัม ขีดเท่าไหร่เรามองไม่เห็น 70 กิน50 กรัม โอเค 50 กรัมพอ เนื่องจากว่ามันเป็นมื้อเย็น ไม่ต้องกินอะไรมากมาย ส่วน อันนี้อีกจานหนึ่ง จานนี้จะเป็นมันหวาน คือทำให้สามีด้วย ทำให้ตัวเองด้วย นะ อันนี้เป็นมันหวานอบ ประมาณ50 กรัม ปลาเราก็โอแล้วล่ะ นะคะ เห็นไหม อันนี้ปลา คือเนื่องจากว่าคุณสามีไม่กินหนัง เราก็จะเอาหนังออก เราก็จะเอาหนังให้หมา หนังให้โทนี่ ผักเรายังไม่สุก รอผักหน่อยนึง เดี๋ยวรอผักหน่อยนึง โอเค เนื่องจากว่า ผักวันนี้ เราจะกินแตงกวา กับผักกาด ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกผักอะไรไม่รู้อันนี้ลืมไปแล้ว นะคะ ก็จะล้างก่อน เนื่องจากว่าอุ๋ยกินเป็นคนกินผักเยอะไม่ได้ กินผักเยอะแล้วท้องอืด ปกติอุ๋ยจะเป็นคนชอบกินผักนะ แต่กินผักเยอะแล้วมันจะท้องอืด มันก็เลย เพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าทำไมเราท้องอืดบ่อย เรา ขับถ่ายยากจัง ก็เลยปรับตัวเองปรับมาเรื่อยๆ ก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อ เรากินผักเยอะ เรากินผักเยอะจึงทำให้ กากใยอะเข้ามาอยู่ในเนี้ย แล้วมันก็ทำให้เป็นแก๊ส แก๊สมันก็ทำให้ท้องเราอืด ท้องเราป่อง แล้วก็ ทำให้ อึยาก เราก็เลย ปรับการกินของตัวเอง ตอนนี้ผักจาน เดี๋ยวก่อนเราเอาผักอันนี้มา ใส่จานรอทางนี้ก่อน โอเค ทีนี้เราก็จะเอา เดี๋ยว โอเค เรียบร้อยแล้วหนึ่งจานเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียว ไว้ก่อน ดูไก่เราก่อน ดูไก่เราก่อนดูไก่เราก่อน ไก่เราโอยัง โอเคไก่เราก็สุกแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ฮะ Awesome. เห็นไหมคะ อาหาร 2 จาน ใช้เวลาแค่ 15 นาที